ไปทางไหนเนาะนี่เนาะ ไปทางไหนครับ bye bye
เสี่ยวที่ก่อน
โชคดีครับโชคดีครับ
รับเสี่ยวซิ
โอ้ไปรับเสี่ยวเลยลูก โอเคเด้อเดินทางด้วยความปลอดภัย กี่วันมาครับนี่
สองวัน
จ้า
เป็นต้นกันอยู่
ครับ <laughs> ก็ มีภารกิจนะครับ ทางคุณป้ากับทางน้องเปรี้ยวครับ มุ่งหน้า
ว้ายหมูตก
ต้มใส่เกลือ
กินไม่เป็นแล้ว
แดดโทรศัพท์สู้แดด
ต้มต้ม
ปดากินข้าวไหม
เนี่ยซื้อเมื่อวานทำตามวิธีเขาบอกก็ยังเป็น
นะพรุ่งนี้ตำน้ำพริกให้พี่หมวยเลยเด้อไม่ใส่ชุบผงชูรส
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับ
จบเลย
แกบอกว่าอยากกินน้ำพริก ให้ประดาตำให้หน่อย
โอ้ยปดาตำเป็นเนาะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ผงชูรส
ก็จบข่าวแล้วไม่ได้ใส่ครึ่งช้อนหนุน
ไม่ใส่นะ
ตำเจียวซื้อ
ทอดหมูเหรอ
ปดาทำกับข้าวอร่อยอยู่
พ่อกินได้อยู่ได้ละพ่อเลี้ยงลูกยายอยู่ได้ละ
แม่นบ่
อันนี้มันเป็นหมูนะ
พ่อเลี้ยงลูกยายอยู่ได้ละลุง
เออง่ายอยู่ดอก
มามามากินข้าว
เริ่มจากเลื่อนจากกินตอนตอนเย็นมากินตอนเที่ยง
อ่า
กินข้าวกับเกลือก็ธรรมดาเลย
ลำก่อนแล้วก็มากิน
จ้า
ไอ้ เสือแบงค์พันไปแลกเนี่ยเนาะมันจะได้สวยเนาะ
อืมจะนั่งฟังก็ได้
นะ ต้นกันเราจะได้หนาหนา
แล้วจะเข้าทางไหน
เพราะว่าเอานี่ห้อยเหมือนเดิมดีกว่ามันสวยกว่า
มันใกล้ๆเข้าไปได้
เจ้าคือยางอ้อมไก่
ไปไกลเข้าไป
เพราะว่าต้นนั้นไม่ทำไม่ทันแล้วต้นนั้นมันลูกใหญ่มากเลยลูกค้า
เออเนี่ย
เอามันก็อ่อนอยู่ละ
นี่บอกเขาเอิ้นออนบอก เขาก็เห็นที่เขาบอก
เดี๋ยวจะเอา
ต้มต้มน้ำใส่
เดี๋ยวจะเอา น้ำกะทิราดอีกจะอ่อนอีกไม่อีก
เอาเอากะทิเอาหน่อยมามาลาเหรอ
อันนี้เอาเขาเอิ้นเขามูนแล้ว
ในห้องก็มี
บอก
ราดนั่นแหละ
อันนี้เขาเอามากินกับข้าวเขาไม่ทำของหวาน
แล้วก็น้ำตาลใส่อีกแล้วก็อร่อยเลย
ทำไม
พูดบอกพาวใส่แล้ว
เจ้าบอกกินเนื้อของเรามากเนาะ
แล้วก็ยังสังขยาก็ยังมีอยู่
กินข้าวบอกกินเนื้อคอยเข้ามาเลยเนาะ
เขาทำมาหลายปีแล้ว
ถ้าข้าวต้มที่แบบว่าทำเป็น มันจะอร่อยแต่ถ้าต้มแบบนี้ก็ไม่กินแบบไม่ค่อย
บ่อืม
อันนี้เขาเออ
จะทำอะไรหมูมันไม่มี มีแต่หมูเป็นชิ้นหมูบดอะไรมันไม่มีต้มแบบนี้ก็ดี
แซ่บพี่น้องไง
ไม่ลูกไปไหนล่ะพี่น้องเออลูกเจ้า
เวลาก็ตักไปตักไปก็ไปเอาลูก
ไปได้พี่น้องเอ้ยแล้วกินเบิดก่อนได้แน่แซ่บๆนั่น
เดี๋ยว
มันมีอยู่แนวเดียว
แล้วก้มหน้าก้มตาไปนั่นแล้วเล่นจะมองแซ่บๆได้นั่น
เดี๋ยวนะ
ลูกมันบอกไม่น่ามากินเลย
ยังตูดไปหลายเจ้าอะ ไปคิดว่าจะได้สมัยเล็กหน่อยนะ
มันมีได้เราเล่นจะมองแซ่บๆแล้วก็บ้วยเอาแต่มองเดียวแล้วแซ่บๆเบิดแล้วแล้วก็ไปก็ได้พี่น้องเลย
คิดว่าสมัยยังหน่อยนะอือเข่าลงวัดมันไม่ติดเข่าไป
เดี๋ยวกินข้าวต้มลูกเหรอ
นะ วันนี้
กินข้าวธรรมดา อ่าก็ต้องกินข้าวต้มแหละทางนั้น
ยกกองของเขานะผู้กระตูดไปทำแม่คอยยกนะ
เต้
เออคอยคอยยกวันนี้ผู้กระตูด
จะให้กินข้าวนี้ให้หมด
เออแบบนั้นล่ะคอยกันยื้อเอาเขากระตูดไปไปไกลๆอีก ปึ๊ก
มันปึกแล้วเขาเอิ้นว่าอีปึกบอก
ใหม่เข้าเลยได้ซื้อใหม่นะผมว่ากันได้สองคนเอา
นี่ปึ๊กกับที่เดิมบอก
จ้าตั้งแต่มาซื้อเนาะ
อะไรกันอะไรดอกเนาะแต่มันตลกตลกเนาะ
กินข้าวหน้าลุงช่างป้าสมพักนี่แซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ยของฟรีเนาะ มันก็แซ่บแต่ของฟรีเนาะ
โอ้แม่นแท้เลย
ก็มันได้ซื้ออยู่หั่นน่ะ
นอนสมบูรณ์แล้วเนี่ย มาอาจารย์เสือมา
อยากกินอย่างย่าง
ไปทางไหนดาดา เมนูต่อไปเนี่ย
ได้ยินไหม พี่บุญ
แม่
ไม่ได้ อะไร
ไม่ได้แม่ช่วยหนูด้วย
จ้าร
อรอรอ แม่กินอิ่มก่อนกูจะกิน
ไม่กินเลย
แม่มะลิวันศรีนุกุล
มันก็นี่ไงข้าวต้มเกลือ
เออผมพูดอะไร
แม่มะลิวันศรีนุกุล
กินเลย
สายบุญวาริชภูมิทำบุญ ทำกฐินร่วมสามวัด
อ้าว พี่แอนข้าวต้มยังไงใส่เกลือ
ใหม่ชัยมงคลหนึ่ง
กินได้อยู่เลยฮะ
อิสระพลังห้าร้อยบาท
ยังไม่ได้เลยกิน ยังไม่ได้ทาน
ไม่ได้
ทานอะไร
ได้มันหนุกมาก
อันนี้ซองนี้ของใครเนาะมาดันยื่นในค่อยวะเนาะ
ไม่ยังไม่ต้องพูด
วัดละห้าร้อย
ลุงพันฝากซื้อซองไหม
ไปเลย
ฝากซองเนี่ยซองไอ้ขาวๆเล็กๆเหมือนเท่าเท่าลุงนี่แหละ
ไม่เล็กนะซองยาว
ไปด้วยกันเลย
เพราะว่า เราคนใส่ตังใส่ซองให้เด็ก
ซองยาวเลย มันไม่แพงหรอกซองขาวนะ มาตรฐานเลย
จองไว้แล้ว
นั้นของแม่อะไรเนาะ ไม่ได้ประกาศชื่อวันนั้นก็รับมาจากใครนะ พันห้าร้อยบาท แกะใส่หมดแล้วนะวันนี้ เงินเกินแน่นอนเนี่ยเงินเกินเราเอาออกไหม เงินเกินที่เราเขียนตัวเลขไว้เอาออกไหม
อืม
เอาออกไหม
เอาออกก็ลุงก็ขาดทุนไปก่อนแล้ว
ฮะ
ก็ลุงขาดทุนไปวันก่อนแล้ว
ไม่เกินเยอะอยู่นะเนี่ย วันนี้เอาเข้ามาเพิ่มสี่สี่พันมั้ง
คุณขอนั่งเลย
เงินบุญยาวเลย
เขาจองมา
ไป ส่งถึงท่านท่านหมด
ขอบคุณเด้อเจ้าของให้เจ้าของนาเจ้าของบ้านให้ครับได้กินข้าวอุดมสมบูรณ์
ขอบคุณบ่ได้เลยเพิ่นให้เลย
จ้า เอากล้องเขาดีสบาย
เพิ่นให้เพิ่นว่าเลย
ครับ
อยู่บ้านท่านอย่างนี้ดูได้เลย
โอ้ยครับผม ขอบคุณหลาย ๆ พี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์
เวียกเฮ็ดงานในเพิ่นเลย
เพิ่นให้อยู่ให้กินแล้ว
เออ
สามารถแยกร่างได้
อันใด จงไว้ให้อ้อยอการสร้างนี่นะบ่ แต่กูเฮ็ดไว้อ้อยอการสร้างนี่เด้อ
อะไร
เขาน่ะ
ผู้บอก
ขึ้นได้เหรอ
เอาอ้อยอการสร้างเขาตื่นมาให้เขาได้กินได้
ผู้หนึ่งกับอีสานผู้หนึ่งกับไทยผู้หนึ่งกับ
เอายามา
อ้าวเกกลางๆไว้แล้วเนาะ
ค่อยต้องเห็นอย่างวะ
กลางๆไว้แล้วเนาะ
ปุ่นกับว่าซาบู
เอาขออนุญาต
อีสานกับว่าปน
ชาบูก็
ชาบูกับหมูทอดอะดิ
ชาบูหมูทอดก็ได้ไว้
เออ
ขออนุญาตไปส่งพัสดุก่อนเด้อเดี๋ยว
ไทยคนใดคนไทย
เรียนมา
เสียคอย
กะเพรากะเพราไข่ดาว
อ๋อเออเฮ็ดกะเพราแหละเพิ่นแหละ
ว่าจะกินกะเพราไปเลย
เอาขออนุญาตไปส่งพัสดุเด้อเดี๋ยวมือแรงมา
คันไปคันไปแล้วมันมาฮอดแล้วปานนี้นะ
จ้าจ้าจ้า โอ้ครับผม ขอบคุณครับ
เรามาก่อน
โอ้อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ
เอารถ
บ้าบ้าบ้าลุงพันลุงพัน
บะยางครับเจ้านะครับคนใหญ่คนโตแล้วก็ คนหนักคนโตนักเงินนักทอง
แนบเขาอยู่สองข้าง
เออ ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปหาทุกคนนั่นล่ะบ่มีเจ้าแล้วจะรู้สึก
สบายดีเหรอ
ผัก
ฮะ
ผักอยู่ในสวนเขาได้นี่
แม่นบ่
อืม
อืม
ล่างแล้วมันนี่
บ่